วันนี้ผมและทีมงานจะมาสำรวจโรงเรียนร้างย่านปทุมธานีครับกับบรรยากาศที่โคตรหลอน และยังลือกันอีกว่ามีวิญญาณเด็กสิงสถิตอยู่ที่นี่อีกด้วย แต่ไม่ทันไรครับเราก็เจอกับชายปริศนาที่ไม่มีใบหน้า ที่มาให้เราทำภารกิจเพื่อแลกกับเงิน 50,000 บาท โดยภารกิจแต่ละอันก็สุดหลอน ไม่ว่าจะเป็นการปลดปล่อยวิญญาณในหม้อสะกดวิญญาณรำเพลงไทยในห้องดนตรีหลอนๆหรือแม้กระทั่งให้ลงไปนอนบนโลงศพจริงๆ พูดไปนี่ก็ยังขนลุกไปครับมาลุ้นกันว่าพวกเราจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ และจะได้เงิน 50,000 บาทไปครอบครองหรือเปล่า แต่ก่อนไปอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องบี้เดอะสกาพร้อมแล้ว let's go โอเคครับทุกคน วันนี้นะครับเราจะไปสำรวจโรงเรียนร้าง ที่ปทุมธานีนะทุกคน ซึ่งที่นี่ยังไม่เคยมีใครไปมาก่อนนะครับเขาบอกว่ามันเฮี้ยนมากๆแล้วทุกคน
แล้วเรามาทำไม เห็นมากๆเรามาทำไม
เดี๋ยวเราไปดูนะครับ มันจะเฮี้ยนหรือเราจะเจออะไรหรือเปล่านะครับ อยู่ที่นี่
พี่เทอยากเจอไหม
เนี่ยข้างๆคือวัดไง
โอ้ด้านข้างเรานี่คือวัดนะทุกคน
เปิดกระจกด้วย
โอ้
ปิดเถอะพี่
นะฮะ
ปิดเถอะพี่
พี่ปีเตอร์
พี่ปิดเถอะ
โอ้ยอันนี้เมนอันนี้เมนของแท้ทุกคน
ไอ้ท็อปมึงกลัวปะเนี่ย
กลัวดิเพื่อน
มึงกลัวอะไรของมึงเนี่ย
กลัวเลย
กลัวเสียชีวิตเนี่ยพี่ในเกมเนี่ยพี่ผมเล่น
ทำไงอ่ะ
Arena Breakout อยู่พี่เป็นเกมที่ผสมผสานการยิงไว้พี่สะสมของและวิธีการเอาตัวรอดชีวิตออกไปจากแผนที่โคตรมันบอกเลยเกมนี้ทำลายกฎการเล่น FPS แบบเดิมๆแถมเขายังได้รางวัล Best Mobile Game Winner ด้วยนะพี่ในงาน Thailand Game Pro 2023 เลยนะเว้ยพี่
อย่างลึกอ่ะ
เรื่องมัน
อย่างลึกอ่ะ
อยู่ อินจริง
ปกติมึงต้องกลัววันนี้มึงติดเกมนะไอ้ท็อป
ใช่เพื่อน
เออ
เฮ้ยนี่ไงป้ายโรงเรียนใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ไม่น่าเข้าแต่ทางเข้าแล้วเดินไปเลยไหมพี่
กลับไหม
กลับ เนี่ย
ไม่มาถึงนี่แล้ว
พี่ใครยืนอยู่วะ เดี๋ยว เฮ้ย กลับเถอะกูใส่เกียร์ถอยหลังเลย
ถอย
กลับแล้วกลับไว้พี่กลับกูไม่ไปหรอก
ไอ้เช่นอีกเอาไปก่อน
อะไรอ่ะ
มันไปสูง
ไป
มันเดินไปแล้วไอ้เท่ถอยเพื่อนถอย ไอ้เท่ไปสูงมายัง
ไอ้นี่เฮ้ยกูต้องไม่เห็นเอง
ไปพี่เราไม่แข็ง
ไปมันเกาะมันเกาะมันเกาะ
อุ้ยรถมันสัญญาณเตือน
เฮ้ยรถ เตือนพี่อยู่ข้างหน้า
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยรถเตือนใหญ่เลยล็อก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 
คุยกับมันไหมพี่ ล็อกแล้ว
ล็อกล็อก
โอ้
ยินดีต้อนรับทุกคน เชิญเข้าไปข้างในกันได้เลย
โอเค
เชิญลงจากรถครับผม
สวัสดีครับ
มาทำภารกิจกันหรือ
ไม่ได้มาทำภารกิจครับมาสำรวจ
แต่ข้างในนี่มีภารกิจให้ทำเนาะแลกกับเงิน 50,000 บาทเฮ้ยถ้าพวกเองทำ3ภารกิจผ่าน
คุณจะให้ผมทำอะไร
ฉันมีภารกิจแรกให้นายทำรับไปภารกิจแรกเปิดอ่านได้
ตามหาหม้อสะกดวิญญาณ
แล้วหม้ออยู่ไหนอ่ะ
มันจะอยู่ที่ไหน
อ้าว
อ้าว ไฟส่องดิ เฮ้ย แค่กระโผล่กระโผล่อะไรวะ
เชิญ โอเคครับทุกคนนี่คือโรงเรียนร้างนะครับ ซึ่งดูสภาพเป็นอย่างนี้แหละ
พี่ไม่ไหว
เก่าโคตรเก่านะทุกคน
มากันนะ
นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ ป้าย
ป้ายหรือว่าโรงเรียน
ใช่
จับได้
โรงเรียนเหรอ
ใช่เหมือนเป็นป้ายงานโรงเรียน
อุ้ยก๋วยเตี๋ยว
น่าจะเป็นพวกผ
งานวัดอะไร
พวกผออะไรเงี้ยนะพี่
เนาะ
ไม่จีวรเหลือง
หูจับสักด้วยพี่ น่าจะพระ ไม่ไหว
ไม่มีใครขึ้นก่อน
ไม่มีใครขึ้นนะพี่
อุ้ยถุงเท้าถุงเท้าทุกคนตรงนี้
พี่ทำไมอ่ะ
จับทำไม
ทำไมเนี่ยกูกลับแล้ว ไม่หายแล้วพี่ลองดูนะพี่
มีรูนะทุกคน
เคยเล่นเรื่องไอ้นี่ปะ
อ๋อที่เขาเอาหูเอาตาส่อง
ไอ้เท่เท่ยา
มึงอะ
มึงยายา
ล้วงไอ้เพื่อน
เท่เท่
เสียงอะไรปะ
จิ้งหรีดพี่ผมได้ยินเสียงจิ้งหรีด กับหมา
ไอ้เท่เท่ยา
มึงอะ
มึงยายา
ล้วงไอ้เพื่อน
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
มึงได้ยินเหรอ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ข้างในกองอุปกรณ์กีฬา
ใช่น่าจะเป็นตอนกีฬาสีอะไรเงี้ยที่เขาเคยจัดงาน
ที่ไปดูเอ๊ะดูอะไรวะ ขาวๆนะ
ชุดนักเรียนเหรอพี่
อย่าพี่เท่อย่าเลย
พี่อยากเห็นเนาะ ไม่อยากจะทำแต่เขาอยากเห็นนะ ต้องหยิบใช่ไหม
อุ้ยเหี้ยอะไร
อ่ะ
โอ้ไอ้ดอกนั้นน่ะดอกไอ้ทำดอก
ไหว้ครู
พวงมาลัยพี่
มีชื่อนักเรียนเด็กอันนี้แสดงว่าห้องเด็กเพราะดูจากโปสเตอร์สุขบัญญัติ10 ประการ แล้วก็นี้ เพลงชาตินะเพลงชาติไทยอุ้ยอุปกรณ์กีฬาเต็มเลยอ่ะ
มีป่ะพี่หม้อนี้ป่ะ
มันไม่ใช่หม้อนี้อุ้ยมด อุ้ยหนัก บาส อุ้ย
พี่ลัง ปวก
เต็มเลยอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องนะทุกคนนี้ห้องนี้เป็นน่าจะเป็นห้องพยาบาล นะครับ
ตู้เก็บยา
มีตู้เก็บยา ฮะไม่มีครับมี
ตรงนี้เหรอ
ฮะ
เอาอะไรปิด
ไม่ได้เคลื่อนเองพี่เป็นคนเท้าเปียก
ไอ้เท่ อ๋อเป็นซากไม้ครับนี่
อุ้ย
อุ้ย
อ่า พระ
หันหลังไหมคะ
หันหน้าไปด้านนู้น สวัสดีครับ เอาครับมีพัสดุมาส่งครับ
เอาเลยเพื่อน
ใช่ของเราเหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อย่าบอกนะ ATK อ่ะ
โอ้เชี่ยจับเจอโควิด
พี่อย่าจับพี่อย่า นี่เช็ดเสื้อผม
อุ้ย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 
เดี๋ยว
อุ้ยอะไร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 ท็อปอย่าวิ่งไอ้ท็อปอย่าวิ่ง ท็อปอย่าวิ่ง ท็อปอย่าวิ่งอะไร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 
พูดดิ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไร
อยู่ดีก็เจ็บพี่เจ็บหู
หูแดงอ่ะแมงเหรอมดเหรอ
เอ้า
ไม่
หูแดงเป็นไรอ่ะ
เหมือนอะไรมาบิดหูหรือหยิกหูอะไรอ่ะ
แตงเหรอ ตัวอะไรวะ
หรือว่ามองก่อน
ไม่รู้
เป็นไรอ่ะเอ้ยหูแดง
มันแดงอ่ะพี่ แต่แดงเลยโดนแน่ๆอุ๊ยเต่งอ่ะ
พี่ท็อปเก็บอาการไปก่อนได้ไหมเราไปหาให้ทำภารกิจให้มันเสร็จให้เราออกไปให้มันจบๆทนได้ทน
เต่งอ่ะ ทนได้ไหมอ่ะ พี่เย็นวาบเลยตรงเนี้ย
เฮ้ยเหี้ย ไหน
เนี่ยฝั่งเนี้ย
เออว่ะ
เย็นปะ
เออเย็นว่ะ
หูพี่ขนลุก
เออทำไมตรงนี้ถึงเย็นวะ
ทำไมตรงนี้เย็นนะพี่ ขนลุกจริง
ยิ้มวิ่งมาแล้ว
โอ้พี่ก็ผมก็ตกใจไง
ตกใจท็อปอย่าวิ่ง พี่หลังอย่าวิ่งไม่ตกใจกันหมด
เอาสมุด
โอเคทุกคนอันนี้ห้องน่าจะเป็นห้องสมุด อุ้ย
ไม่ไหวแล้วพี่
โอเคนี่ห้องสมุดแต่ไม่มีสมุดสักเล่มนะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
นี่พี่ใช่ปะ
มีหรือเปล่าที่เราไม่รู้ว่า ไอ้คนไร้หน้าเนี่ย ให้เราเปิดหม้อไหนไง
ท็อปไป
มึงคนละหม้อเหรอ
พี่ท็อปเปิด
ท็อปไป
ทำไมผมอ่ะพี่ผมเจ็บหูอยู่
ไม่ได้เจ็บมือเนี่ย
อันนี้เป็นผู้ถูกเลือก โดนดีดหูไงเป็นผู้ถูกเลือก
ใช่
ใช่เปิด
พี่ผมไม่อยากมีผมแค่คนเดียวอ่ะขอมีเพื่อนอีกคนนึง
มาเปิดเองมา
พี่ออมเหรอ
โอเค
เอาได้ดินะพี่ออมบน
อุ้ยมันอุ้ย
อุ้ยเขาเสร็จแล้ว
ครับ
เดี๋ยวไปเปิดนู้นดิตอนนี้ผมแกะผ้าแล้ว แกะด้วยมือเลยได้ไหมโอเคฉีกได้แล้ว
ได้ไหม
อันเปิดกันนะ อันนี้มีฝาไม่มี
เอามันเฮ้ย
เดี๋ยวนะกำลังจะเปิดนะ
เดี๋ยวนะ ตรงนั้นก่อน
อันนี้มันแง้มแล้วอ่ะ
เฮ้ยแง้มแล้วเปิดแล้วนั่นอ่ะ
ก็เปิดเลยมันแง้มไปแล้วมันก็ไปแล้ว
เปิดเลยนะครับ
เฮ้ยอ้าวเปิดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็เราไม่เห็นไงพี่
ไอ้ท็อปไม่มีอะไรเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราเปิดหม้อแล้วนะครับตอนนี้เราเปิดหม้อแล้วแต่ในหม้อไม่มีอะไรนะครับ
แล้ว
แล้วไงอ่ะมันโดนหลอกแล้ว
ไม่น่าจะหลอกเรานะ
เรียบร้อยใช่ไหมภารกิจแรก
นี่ครับสองหม้อเลยครับ
ดีมากแต่ฉันจะลองใจพวกนายเฉยเลยภารกิจแรก
เฮ้ย
ต่อไปจะเป็นของจริงภารกิจต่อไป
เฮ้ย
เอาเฮ้ยแยกร่างได้
เฮ้ยมันมีตัว
ทาง
ใครไปรับอ่ะท็อปไปเร็วๆเอาหม้อไปแล้ว
แรกเอาให้อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เออหยิบมาสิ
ปล่อยพี่ ภารกิจลำเพลงไทยหนึ่งเพลงเป็นเวลา1 นาทีแล้วจะเพลงไทยอะไรยังไงตรงไหนยังไง ก็ตรงไหนเฮ้ย
อุ้ย
อยากมาอีกอะ
อะไร
ก่อนที่จะไปลำอ่ะพวกนายต้องหาวิทยุให้เจอ
เฮ้ยวิทยุเหรอ
ฉันจะไปพวกนายก็ได้
ฮะ
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย อยู่ในห้องนี้ป่ะพี่
ไม่ใช่ห้องผู้รายการ
อ๋อเลี้ยวซ้าย
แบบมีคนเข้ามา ใช้ตรงนี้เป็นที่พักหรือเปล่า พวกคนไร้บ้าน
อ๋อเลยอยู่จากวันที่น่าจะนานกว่า10 ปีแล้ว
เฮ้ยรูปตรงนี้ถูกคว่ำไว้ นะครับรูปคว่ำไว้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อเอาไว้ลองไอ้นี่ที่ว่า
เฮ้ย นี่ไง
ผลงานหรือเปล่า
เฮ้ยน่ารักนะ
จับกล้วยป่ะห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว
พี่หรือหนูนำดู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เรากลับมาที่
โอ้ยอันนี้
เดี๋ยวบอกนะที่เขาวิ่งเมื่อกี้คืออันนี้
คืนนี้ใช่เหรอ
ไอ้ นี่ครับ
อยากได้
โอเคก็ต้องระวังนะทุกคนเดี๋ยวมันบินมาอีก
อ๋ออันนี้
เฮ้ย
ซ้าย
ดูนี่ดูนี่
รูป
ไม่อยากเข้าห้องนี้
อยู่ในภารกิจอะ
เฮ้ยเจอวิทยุ
เจอวิทยุแล้วนะครับแล้วยังไงครับ
เพลงไทยหนึ่งเพลงเป็นเวลา1 นาที
แล้วมันเปิดได้จริงป่ะเนี่ย
แล้วเปิดวิขึ้น
อุ้ยมีครบเลย
แล้วดูระนาดก็เก่านะ
เขาไหวยังพี่
ขอโทษครับขอโทษครับ
เขาเก่งอยู่แล้ว
อันนี้มีข้างเดียว
รู้ป่ะทำไมเราอยู่ข้างเดียว
ทำไม
อีกอันนึงกลับไปแล้ว
เพราะมันกลับ
<laughs> อุ้ยไอ้ท็อปว่าพี่บี้ตีไม่ work ไม่เสร็จหรอก
เออพี่แล้วมันจะไปรำยัง
นาทีหนึ่งพี่บี้ตีไม่จบหรอก
ใช่พี่ผมมีลำโพงนี่
มึงทำอะไรอ่ะ
JBL
มึงนี่แม่ง
พกลำโพงอุ้ยอุ้ย
อุ้ยบิวเหยียบ
บิวเหยียบ
พี่ บิวเหยียบ
เฮ้ยมันหลุดอะ
ต้องตั้งเลย
เฮ้ย เฮ้ยบิวไม่เอาเพลงนี้
ใครร้องใครร้อง
ไอ้บิวไอ้บิวไม่เอาเพลงนี้
ลำเร็ว
ไม่ไหวไม่ไหว
ไอ้บิวไอ้บิว เนี่ยอันนี้เพลงนี้ไม่เล่นจริง นี่
อุ้ย
ประมาณเพลงไทยเดิม
อันนี้เราสนุกเลยเดี๋ยวเขาไม่ชอบใจ
ชอบเพลง
เร็วรีบรับ
ชีวิตตั้งใจเล่นเลยพี่
อ่ะรางวัล
เฮ้ยพี่จับปีตัว
โอเคตอนนี้เราก็ ออกมาแล้วครับแต่เรา ไม่เจอชายไร้หน้าหายไปแล้ว
นั่งพักก่อนพี่เมื่อกี้หัวใจจะวาย แล้วพี่บี้เล่นระนาดไม่ไหว
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ขึ้นแสง
เฮ้ย
โอ้ไม่ใช่คิดว่าคน ลองหลบแสงดูดิ
อุ้ย
ใช่ป่ะ
ใช่ครับมันเป็น
เห็นเหมือนกันป่ะ
เห็นเหมือนกันไม่ผมไม่กล้ามองตรงนั้นเลยตอนแรกผมเห็น
เอาไงเนี่ย
เดี๋ยวผมจะส่ง
พี่เอาเดี๋ยวส่งพี่ท็อปไปไหม
ท็อปไป
พี่
พิสูจน์นะครับว่า ตรงนั้นคืออะไร
ไอ้บิวไอ้บิว
เร็วๆถือกล้อง
ไม่คือพี่อะเห็น
เดี๋ยวผมจะส่งท็อปประตูตรงประตูไปถ่ายอีก
พี่ก็เห็นไง มันไม่ใช่แค่เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เป็นว่าเขาไม่อยากให้เราไปดูผมว่า
ไม้หัก
ไป
ไปดูเขาไปชายนั้นน่าอาจจะสัญลักษณ์ไว้ก็ได้
ใช่
มาไปคุยเพราะนี่เขา
เราจะได้เสร็จ
เอามาร์กไว้
ไม่มาไง
ภารกิจ
ไปคุยจะได้เสร็จภารกิจ
พอลุกขึ้นอ่ะหายไปเลย ใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยหายไปแล้วนะทุกคน
หายไปแล้วจริงพี่
เขาจะมองใต้หว่างขา
กางขาออก ลองกางขาออกดูนั่นแหละ ดูนะครับนี่ครั้งแรกนะครับ
เฮ้ยพี่ผม
เห็นไหม มาไหม
ไม่
พี่หลับตาเหรอ
มึงหลับตาเหรอ
ปึ๊บพอนั่งปึ๊บใช่เลย
กลับมาอีกแล้ว เนี่ยทุกคนตรงนี้นะ ตรงนี้นะทุกคน
ในกล้องไม่เห็น
ไม่เห็นจริงครับตอนนี้เรายังไม่เจอชายไรหน้านะเรารอเอาเงิน เฮ้ย เล่นเกมอีกแล้วไปทำภารกิจก่อนไหม
โอ้ยพี่มันต้องรีบๆเล่นดิพี่ นี่มันไม่ใช่เกม FPS ทั่วๆไปนะเว้ยนี่คือ Arena Breakout เกมที่การสะสมทรัพยากรและการแข่งขันทางยุทธศาสตร์เน้นการ shoot and loot อีกอย่างอ่ะตอนนี้เขามีแคมเปญเบรกร้อยเอาล้านด้วยพี่แค่เข้าไปเล่นเกมอ่ะและร่วมกิจกรรมอ่ะก็มีรางวัลรวมมูลค่ากว่า1 ล้านบาทเลยด้วยพี่
อันนี้โหลดแล้วอ่ะ
โหลดอย่างเดียวไม่กดเข้าร่วมแคมเปญก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ
อ้าว
มันมีทั้งแบบเดี่ยวและแบบทีมครับผม อีกอย่างอ่ะรางวัลที่เราได้เนี่ยจะถูกจัดส่งในรูปแบบของบัตรของขวัญแก๊ปทางอีเมลโคตรสบาย
มีแบบทีมเหรอพี่ งั้นเราเล่นแล้วเราหารกันได้ป่ะ
ถ้าจะเล่นเป็นทีมเหรอ ผู้เล่นแบบทีมต้องใช้อุปกรณ์ Android เพื่อเข้าร่วมกิจกรรม
งั้น
แต่เราอ่ะ iOS
งั้นเดี๋ยวไปก่อนพี่เอาเดี๋ยวไปก่อน
นี่เลยแค่เพื่อนๆโหลดเกม Arena Breakout และเล่นให้ผ่านโหมดฝึกฝน และมีเลเวลขั้นต่ำเลเวล 5 นะ ถึงจะเห็นโหมดศูนย์กิจกรรม และข้อมูลในโหมดได้ กิจกรรมจะเปิดให้ลงทะเบียนทุกสัปดาห์ในช่วงวันอังคารเวลา 10 นาฬิกาถึงวันอาทิตย์เวลา 22 นาฬิกา บอกเลยว่าของรางวัลเพียบ เฮ้ย ภาพโคตรสมจริงเลยอะ
รีบเล่นให้ถึงเลเวล 5 กันนะเว้ย จะได้เล่นกิจกรรม กดตรงเนี้ย ตรงศูนย์กิจกรรม Event Center นี่เลย เฮ้ย
รอแป๊บ รอแป๊บ
โคตรโหดโคตรอันตราย อ้าว
ทำไมพวกนายอ่ะ
หนุกไปเล่นด้วยกันเปล่า
ภารกิจสองที่ฉันให้แกไปทำหรอ
เรียบร้อยแล้ว
ร้อยแล้ว
รออยู่เนี่ย
เออ
แล้วพร้อมหรือยังภารกิจที่สาม
พร้อมแล้ว
ก็พิชิต50,000แล้วนะ
แต่นี่หนึ่ง
เดี๋ยวรอถึงเวล 5 ก่อนได้ปะ
ไปได้แล้วภารกิจสามรอพวกนายอยู่
เฮ้ย
ภารกิจฝึกความกล้า ผัดกันนอนในโลงศพ
พี่
คนละ
อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยมาอีกแล้ว
ช่วยอยู่กับพี่หน่อยได้ไหมเดินไปเดินมาเนี่ย
แล้วไปเอาโลงศพที่ไหนอยู่โรงเรียนร้าง
เออ
ฮะ
ตรงนี้
ไหนวะ
อยู่ข้างล่าง
เฮ้ย
บอแมนตรงนี้
ติดตลกสิ
กูถ้ากูไม่ติดกูว่ามึงกวนตีนนะ
ตลก
ไอตัวเนี้ย
เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
นี่
โอ้โห
ไม่ทำได้ไหม50,000
อุ้ยพี่
ทำได้ไหม
เดี๋ยวนะพี่ถ้าเกิดห้ามจำหน่ายแสดงว่าเป็นโรงบริจาค
ใช่เหรอ
ใช่เพื่อน
โอเคโอน้อยออกใครลบก่อน
ใช่ ใช่เพื่อน
มาเฮ้ย
อุ้ยพี่ท็อปอย่าวิ่ง
เขาจะวิ่งอย่างเดียวเลยมา โอน้อยออก
อ้าวไอ้ท็อปฝั่งชุบสองคนนี้
จริงจริง
เอ้า
แพ้คนแรกนะพี่
แล้วคนต่อไปคนที่สอง
ใช่
ไอ้ท็อปเดี๋ยวจับเวลานะ
โอเค
โอเคแต่ว่า
เวลาเดินครับ
นานเลยวะ
ยังไม่ถึง
มึงเล่นเกมรอก็ได้พี่
นี่ทหารสาว
เฮ้ย อยู่นอนมา5 นาทีแล้วเนี่ย
ยังเล่นเกมรอเลยพี่
ยังเลยเดี๋ยวนะ เท่าไหร่เพื่อนกี่นาที เพื่อนไปนึงนะ
แล้ว
โอ้ ไอ้ท็อปไป
ไปพี่ท็อปโอ้คนที่สองแล้ว
4 นาที เนี่ย4 นาที
ไป
เอ้ย ใช่เพื่อน
เริ่ม
อะไรเพื่อน อะไรเพื่อนยังไม่ถึงเวลาเลยเพื่อน
ได้ยินอะไรปะ
ไม่
เอาดีๆ
จริง
มันแว่วอยู่ในหูกูเนี่ย
ไม่ได้ยิน
พี่หนึ่งนาที
โอ้ย
อยู่ไหน
พี่จะถือไหมพี่อันนี้จะดูเป็นพี่แกล้งมัน
ยอม
ยัง
เพื่อนยังอยู่อยู่ด้วยกันอยู่
โอเค ไอ้เท่ ไอ้มิว ครบยังวะ พี่บี้ เฮ้ย
ขึ้นล็อกรถล็อกรถล็อกรถเร็วล็อกรถ
เปิดประตูก่อนพี่ 50,000ไงพี่
อยู่ไหน
มาดิ ไหวแล้ว
เอาแล้ว
ไหวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
แล้วนี่ใครมาเนี่ย
ภารกิจสำเร็จรับไปเลย 50,000 บาท
พี่
ได้เงินแล้ว
โอ้ยอะไร
พี่
บอกเลยนะครับผมว่ากิจกรรมเบรกร้อยเอาล้านเขามีของรางวัลให้ลุ้นทุกสัปดาห์แค่เพียงไปลงทะเบียนที่ Event Center ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่ 12 ธันวาคม 2566 จนถึง 7 มกราคม 2567 ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นตามกันง่ายๆที่ Google Play หรือ App Store หรือผ่านทางลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เป็นไงบ้าง
แล้วเสียงดนตรีไทยมาจากไหนอ่ะมึงได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินใช่เหรอ
ไม่ได้ยินเสียงดนตรีไทยเหรอ
เออ
ไม่ได้ยิน
ไม่ว่าอยู่ในหูกูตอนนี้ยังได้ยินอยู่เลยเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ละ
ใช่เหรอ?